มันเป็นยาหมักฟางเลยปะนะหรือไม่เกี่ยว
ใช่ หมักสภาพดิน หมักข้าวดีด หมักฟาง หมักหญ้าวัชพืชทุกชนิดอะ อย่าหมักลิกงลิเกหมักได้หมดอะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูยูแปลงนานะครับ ของลูกค้านะครับ ที่อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์แปลงนาชื่อแปลงของใครครับ
ของพี่แต๋วค่ะ
ครับ มีปัญหาอะไรครับที่ที่เกี่ยวมา
ข้าวดีดเยอะมากค่ะ
เขาดีดเยอะนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนการเตรียมดิน ก่อนที่เราจะฉีกเรานัดโดนไว้ตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
บ่ายสามโมงเย็นวันนี้ค่ะ
ครับนี่ครับ นี่เราเตรียมดินแล้วนะครับ คือปั่นดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้น้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงลุ่มก็จะเยอะหน่อย ตรงดอนก็ จะเลี่ยๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนะครับ ถ้าตรงที่มีน้ำซึม กักน้ำได้คืนเดียวเหลือสองคืนแห้งเนี่ย
ค่ะ
ฉีกปุ๊บให้วันรุ่งขึ้นให้รถมาย่ำเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะส่งน้ำยาลงไปข้างล่าง แล้วก็ย่ำต่อซังที่มันพ้นน้ำอยู่ให้จมลงไป เพื่อการย่อยจะได้ย่อยไปพร้อมกัน
ค่ะ อืม
อันนี้นะครับ แล้วก็เว้นไปสองสามวันได้ย่ำครั้งหนึ่งสี่วันมาย่ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เกตทำเทือกหว่านข้าวได้เลย
นี่คือเป็นขั้นตอนเนาะ
ครับผม ระหว่างการหมักนะครับ ให้น้ำอยู่เลี่ยๆดินตลอด อย่าให้น้ำเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าน้ำเยอะมาก ตัวยาเราก็จะเจือจางปากการย่อยก็จะต้องใช้เวลาเยอะขึ้น
อืม
จะใช้เวลาน้อยไม่ได้ต้องขยายเวลาออกไป
ค่ะ
เออถ้าน้ำพอดีคือความเข้มข้นอยู่แค่สิบวันก็โอเคแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งที่นาแปลงนี้นะคะ เราก็ได้มาทำคลิปไปแล้วรอบนึงเนาะ ก่อนที่
ใช่ตอนก่อน
ค่ะค่ะ
จะเกี่ยวข้าว
เกี่ยว
ตอนก่อนเกี่ยวค่ะ
ใช่ ข้าวดีดเยอะมากตอนนั้น แล้วก็หญ้าวัชพืชก็เยอะ ก็เลยเปิดใจนะคะ นี่ค่ะเจ้าของนา
เปิดใจค่ะ
พี่แต๋วเปิดใจ
เปิดใจ
ค่ะ ต้องกำจัดเนาะพี่
ค่ะ
จะได้ผลผลิตเพิ่ม
จะได้
อืม อยากได้ผลผลิตเพิ่มเยอะๆ
ครับขยับด้วย
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลงานกันหลังจากที่เราหมักสารย่อยสลายไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ว่าจะได้ผลดีมากแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ใครที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ หาทางออกร่วมกันค่ะ จะได้ผลผลิตเพิ่มกันเยอะๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ